เมื่อนี้ทั้งแม่คำตาเพิ่นตักน้ำเองเนาะพี่น้อง สงสัยน้องแนนนาเพิ่นเมื่อย บนก่อนเห็นแต่น้องแนนนาเพิ่นตัก น้ำเซก็ฝนบ่ได้ตก ถ้าฝนบ่ได้ตกดูก็ค่อนข้างจะใสอยู่นะพี่น้อง ถ้าฝนตกดูก็คือว่านั่นล่ะ อันนั้นก็สิเป็นไดจุ่มของชาวบ้านเพิ่น ได้จุ่มประมาณสองหน่วยอยู่ในบ่อนนี้ ลงยากอะดีเนาะแม่คำตา
โดย
โอ้ ยันลื่นนะพี่น้องเอ้ย ลำบากตัวนี้แหละลำบากในการใช้น้ำครอบครัวของเพิ่น ถ้าฝนบ่ตกติดต่อกันก็ค่อนข้างจะใสอยู่ พอแห้งเนาะเพื่อจะได้แต่ละหาบเพิ่น ต้องบืนขึ้นตะพังเซ ยามแล้งน่ะบกแห้งบ่แม่คำตานะบ่นี่
ธรรมดา
ก็พอดีแบบมีตะกอนอยู่ข้างล่างเนาะ
โดย
ทางเทิงก็ใสๆยามแล้งนี่จะนิ่งมีบ่คนอาบทางเหนือก็มีคือกันเนาะ
สบายนั่นแหละ นี่อันใดทาหิน ทางเหนือบ่มี
คล้ายๆนะบ่นี่มันเป็นตุงลุงแม่นบ่
แม่น
ทางเหนือแห้งเบิดบ่
ทางเหนือบ่มีน้ำมันก็ขาด
อืมทางนี้มันเป็นตุงลุงนะพี่น้อง
โดย
ก็อาจจะเป็นน้ำพาย เป็นยามแล้งนะ ยามแล้งอาจจะเป็นพายเนาะเป็นตุงลุง
โดย
แต่ตามลำเซน่ะบ่มีเด้อพี่น้องบ่อนใดเป็นเลิกๆก็มี
มันแบบเป็นหนองเป็นมง
อืมเป็นบุ่ง
อาหารก็แบบหินอีกนะบุก
ถ้าเป็นชายเซกะ ชายตื้นกะบก เพิ่นกำลังประกอบ ประกอบใส่เสา
สอดเด้อ สอด สอดไปได้ ไปทัดกันสอด เจาะสอดได้ไปเจาะคือ เออพนักมา เด็กลักเลยนะ
กำลังประกอบใส่ จักเม็ดก็สร้างจากนั้นมาหาตัวนี้
ทีนี้เหรอ
บ่อันเสา
สี่เมตร
จากตัวนี้ได้
ตัวนี้ เออตัวนี้เหรอ
อืม
เมตรไป
อืม
ถึงตีนเสา
เม็ดสามสิบบ่
กว่าแล้ว
ติดเสาห้าสิบเซน
เมตรสี่สิบ
อืม
เป็นเมตรแปดสิบ
เม็ดแปดสิบ
เออตัวตีน
ถือว่าบ่ได้ก้ม
เออตัวตีนทันบริไล
<laughs> เออ
ภาษีบไลมันเป็นธงเลย พอได้เขาทม
เออ
เดี๋ยวละน้ำขังหันทมไปเลยตีนนะ
เม็ดสี่สิบ ใช้ติดเสาพอดีเม็ด แปดสิบ แม่นเม็ดเก้าสิบ สี่สิบห้าสิบ ประมาณเม็ดแปดสิบ เผื่อมันต่ำนั่นนี่นะพี่น้อง เผื่อมันเป็นคุมดอกแหลก
อืม
ที่จริงแล้วก็เม็ดเก้าสิบ ก็ถือว่าประมาณสามเพื่อนไอ้แก้วความสูง คนเราสูงส่วนหลายคนที่นี่ก็สูงประมาณเมตร หกสิบกว่าๆเจ็ดสิบอย่างเงี้ย
มันขับบ่ เอาไม่นะอ๋อ
กำลังประกอบพี่น้อง
เฮ็ดมันยังขับบ่เฮ้ย อ๋อ
มันน้องไปเยอะ
มันขับบ่ แล้วปีนปีนที่
คิดเลย
ก็คือ เจ็ดเจ็ด กริบ
พอละบ่สองหาบ
ยัง
ระหว่างในบ่อนนี้มันไปยากบ่ในลงสระตัวนี้
ยังกันไป
สิไปซักอยู่ใช่บัดนี้
รักบ้านเก่า
โอ้ซับเมื่อยก่อน
ทำไม
เดี๋ยวสักเดียว
ในน้องสระนี่มันยากแบบว่ามัน
เนี่ยอันมีอันนี้ประตูนี่นี่
มันหกบ่
แม่นมันไปยากในโพน
อืม
เสื้อทำเสีย
เรื่องน้ำสร้างบาดาลกา จักไปฮอดกันได้แล้วนะพี่น้อง
ยาก
ผู้ใหญ่ทั้งสองบ่สัญญาเพิ่นว่า เพิ่น จังได้ต่อเนาะ อยากให้เพิ่นมีน้ำสร้างคือสิดี ขับอยู่บ่หลายก็มีน้ำสร้างอิ่วเนาะ
แม่น
อยู่เอาก็ยังดีได้ใกล้ๆเด้
เด้อ
จะใส่จิงลิงอยู่ ภาษาลาวเอิ้นว่าใส่จิงลิง ใส่ น้องเรียนหน้าไปใช่จ้ะ
จักไปใส่เมื่อกี้นี่
เอ่อ เปลี่ยนเพิ่นวันนี้เนาะ
เด้อ
มือแต่เก่าเพิ่นก็
เพิ่นเมื่อย
เพิ่นหาบ จะกินน้ำร้อนบ่ ต้มน้ำหักยาสมุนไพร
ยายาหักใหม่นี่
ดียังอ่ะนะ
นี่กระเพาะ
เป็นกระเพาะเป็นมาจากปีเลย
เด้อ
ตาย
ฮักก็เป็น
เฮาก็เป็น
เด้อ
ตะกี้บ่ได้เป็นเลยบ่
บ่
อาการนี่เป็นอะไรอาการเวลากินข้าวแล้วเจ็บบ่
ใส่มะฮก
แสบหมักโหบก็คือกรดไหลย้อน
ใส่มะฮกแล้ว แบบ มันขึ้นเลยนี่มันเสียมันแน่น
มันแน่นหน้าเอิก ขึ้นมาหูคอ
แมน
กินน้ำก็บ่อยากลง
แมน
กินข้าวก็บ่อยากลงบ่
เข้าก็บ่ยากแล้วแหละค่ะมันขึ้นกระเพาะเขากินอี
ห้าเมตร
เออ
สานกับแบบมันแน่นกินอีสานก็แน่นนั่นแหละ
ห้าเมตรสองเมตรห้าสิบ
แสบมักโหกเพิ่นเว้าว่ามัน มันวูๆขึ้นลำคอ
แม่นมันขึ้น
กรดไหลย้อนบ่
ไปกวดเขาว่ากระเพาะ
แต่ว่าเรื่องถ่ายปกติบ่
ปกติ
ฮะ
ปกติ
เอานะพี่น้องตัดภาพมาบัดนี้กาเพิ่นก็ประกอบได้แถวหนึ่งเลยเนาะ ก็ถือว่าบ่ใหญ่ปานใดเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง ห้าคูณหก ห้องละจักเมตรกว่าสร้าง
ตัวนี้ก็
อันห้องตัวนี้นี่
สองเมตรห้าสิบห้าเมตร
เออ
เพราะว่าเสียไปอันนั้น เป็นไดดิเมตรหนึ่ง
อ๋อ ตัวนี้แซกมันบ่
ได้แม่นแล้ว
เออ
เด็กทีบนั่น
คิดว่านะ
นั่น
ถือว่าแน่นหนาเนาะพี่น้อง อืมอันนี้คือ
เละนั่นจ้ะ อันน้องว่าจะดู มันไปแล้วมันได้จะได้
สำนี้แล้วกันได้
อันไหนไฟไหม้หมด
อืม
เด็กอ่ะ
ตกออกอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
เละเล็กทีบเลย
เหยียบคือสิคักเนาะ
ดูนะนะ
แตกเนาะไม้นี้เนาะ
อันเจ้ากันเซ็งนะจุ้ย เสือตะนางมันก็
ได้แล้วห่างมันได้แล้ว
มื้ออื่นพูดแล้วแล้วเนาะช่างเนาะ ประกอบนี่คิดว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ห้าโมงหรือเปล่า
มันนี่สิได้แต่วงเดียวแล้ว สี่โมงสิได้อยู่
ฉันไปเอาไม้นะ
ได้อยู่แถวหนึ่งเนาะ
เอายังอันนั้นเนาะ
อ่ะ
เอายังวงหนึ่งเนาะ
อืม
เออเอาสักสากมาหาผัด
เขาจะใส่
อืม
มืออื่นก็กบไม้ต่อเท่านี้แล้ว
กบมันแล้วพุ่นแล้วจังได้ยอเนาะ
บ่แล้ววัน วัน
เพิ่นว่าวัน
วันนี้
วันคาน
วันคาน
ยังจากมือยังสามมือ
จันคานชามือแล้วแล้ว
<laughs>
ใส่มืออื่นก็แล้วไปเลย
เออ
เอาฝากแล้วนะ
นี่
วันคานว่าหยอ
ย่อก็ได้ครบแล้วไหม
แม่น ครบแล้วบ่
โดย
แต่ว่าเรื่องแป้นพานี่แหละเนาะ
เป็นผาน้ำลัง ตั้งไว้ก่อน
ก็บ่พอก็จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าจะไล่เป๊ะเป็นไปบ่ได้ดอกมันก็ต้องมีการคลาดเคลื่อนแน่ ไม่ตากพ้นแล้วอย่าขึ้นเชื้อราเนาะพี่น้อง
มาอีกนะ
อ่ะ
ไอ้กอดสตองตึ๊ดๆว่ะ กอดสตอง
สองต่อประมาณสี่เมตร เอาไปดีแล้วสบาย
เอาเด้อ บ่หน่อย
ส่วนทางเฮานี่มีแต่ไม้กงตัวไม้ทมล้วน
อืม
ทางนั้นก็มีแต่ไม้อะนะ ไม้จิกกับไม้หัง เสา
เรื่องเฮือนไม้นี่ ซอยไว้จากปีหนึ่งเนาะให้มันตาย
โดย
ปีหนึ่งเต็มๆนะพี่น้องคักพวกเสาพวกหยังกองไว้
วางไว้
ปีหนึ่งสองปีก็ว่ากันไป เวลาเฮากบแล้วมันเวลาเฮ็ดมันจะบ่มันจะบ่ห่าว ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นเป็นหยังเกาะห่าวหรือเหี่ยว ภาษาลาวเหี่ยว มันห่าว
บัง
ไม้มันมันหยุบตัวลงนะพี่น้อง จากที่เราเคยเฮ็ดขัด
เอาลองเลย
อืม
ๆถือว่าเจ็บๆมิดซิด
เปลี่ยน
แต่ทีนี้พอมันผ่านไปไม้
เปลี่ยนแล้ว
ไม้มันอันน่ะเหี่ยวลง
เปลี่ยนแล้วแล้วก็
มันก็จะ
นี่คือปาก
ห่าว
เออ
แต่บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังไม้เหี่ยวนะพี่น้อง ไม่เป็นจากเป็นแม่นตายนะลองคอมเมนต์มาบอกนะ
ตัวนี้ต้องหกได้บัดนี้นู่น
อืม บอกตัวนั้นห้าคือเก่าอะไร
บ่วีวีตัวนี้
ห้าคือเก่า
ตัดภาพมาทางแม่คำตาเพิ่นก็
ตัวนี้มันออกซื่อ
ทุบหนัง
บ่แสบนาง
ลีกนะเฮ้ยเอาเอาเอา
คือสีเน่าๆ
หนังนี่ถ้าเป็นหนังเฮิงแล้วกินบ่ค่อยแซ่บ
บ่แซ่บ
มันจะเป็นยางเหนียวๆ
อืม หนังบ่แห้ง
อืม ถ้าหนังเฮ็ดใหม่ๆนะคัก อันนี้ก็จักว่าเฮิงบ่จักเนาะนี่
บ่ได้เฮิง เฮิงอยู่ตลาดที่ไผคือจัง เพิ่นเอามาบ่ได้เฮิง บ่แซ่บ สิคมๆมาเถิน
ดำๆมันเจ้าจะกินได้ไหมคำตา
ก็
มันเป็นสารก่อโรคร้ายเขาว่า
ก็อันนั้น
เจ้าเอาออกว่าโรคดำๆมันขี้ถ่านไผนะ ทุบออกบ่โลด บ่ต้องเสียดายดอก เบิ่งฮะ
บ่รู้
แซ่บอยู่บ่
บ่
หนังจักว่าน้อยแท้เนาะ
อืม น้อยคันบ่ใหม่คือบ่อันนั้น
พอแล้วบอกเขาไปยัง เป็นสั่งเขาคือ สั่งเออที่สั่งก่อน
สุกแล้วเข้าเพิ่นนะพี่น้อง สุกตามแคม สองสามมื้อนี่พอเกี่ยวเนี่ย เพิ่นใส่ตามข้าวสุกไว้เพิ่นใส่ตามอันเขตแดนเนาะ เพิ่นเอาไว้แล่นรถบ่ แบบว่าเวลาเกี่ยวข้าวแล้วเอาใช้แบบว่า เอารถเข้ามาเอานะ โอ้แข็งเลยเนาะพี่น้องโอ้ ถ้านั่งใหม่ๆนะแซ่บ บรรยากาศ ถ้าเป็นกลางคืนโอ้เย็นเด้พี่น้องอะ ซึ่งมาพรมาที่นี่ก็ถือว่าได้รับ บรรยากาศบริสุทธิ์อีหลีเนาะ อยู่ในป่ามงป่าไม้เด้ ควันรถนำบ่ได้ใกล้เลยเนาะพี่น้องบ่มีดอกควันรถมลพิษรถ มีแต่ได้รับ บรรยากาศ บริสุทธิ์เต็มๆ แต่ก็มีอยู่ดอกควันไฟเป็นบางส่วนแต่ก็บ่ได้เข้าใกล้ดอก
ไปตะแสบไปย้อนอุ้ม
เนาะ
ได้ นึกว่าย้อนอันไข่ทางนี้ป่ะ
เอาแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็จะได้ขอตัวจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ก็มีแต่ว่าติดตาม อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า ห้าโมงแลงเนาะ ซึ่งห้าโมงแลงอยู่ที่นี่ก็ถือว่าอยากค่ำๆเลยได้ ถ้าเป็นห้าโมงแลงอยู่ทางภาคตะเวนตกก็โอ้ยังแจ้งนะพี่น้องเอ้ย ยังแจ้งสว่างอยู่ตอนนี้ ปัดคนที่อยู่ตะเวนออกแฮะคักตอนนี้ก็อยากมืดแล้ว โอเคนะพี่น้องไปก่อน